แล้วลงไปซ้อมแบด
แข่งแบตเหรอคะ
ไม่ได้แข่งแบด อ่ะใครจะเป็นคนถาม
คนใจร้อนแต่ก็ชอบ
อ่ะฟังด้านนี้ฟังด้านนี้
ไอ้ครับ
พูดดังๆนิดนึงนะคะ
พูดดังๆหน่อยนิวี่
ดังครับดังดัง ดัง
วันนี้ ยิ่งกว่าการรับก็คือการให้ครับ มาให้รางวัล มามอบรางวัล มาทำให้คนได้รางวัลมีความสุขและภาคภูมิใจ
ในในสาขา breakthrough
Breakthrough Actors ครับผมใช่ ครับยินดีด้วย
แค่นี้ แค่นี้เหรอ
อ้าวก็สาขาชื่อรางวัลมันจบแค่นี้จะให้พูดอะไรกับ
ได้
Breakthrough Actors
of the year twenty twenty-three
Yes ครับ
เข้าเรื่องที่อยากรู้เลยค่ะซีรีส์เรา
ครับ อ่าอ๋อเมื่อกี้คือ เมื่อกี้คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าไอ
เกิน
ไอเบรกอะเมื่อกี้ โอเค
ครับผม
ซีรีส์ on ไปแล้วก็ก็ตอนหนึ่ง อี พี หนึ่งก็สนุกเลยครับ ก็เดินเรื่องค่อนข้างเร็วครับผมก็พวกเราดูเองก็ชอบใช่ไป
ครับเราไปดูด้วยกันมาไปดูแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยใช่
น่าน่าจะไปดูด้วยกับทีมงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็ดีใจที่เหมือนแบบแฟนๆหรือว่า แฟนๆทั้งแฟนๆที่แบบเออบางทีไม่ได้ตามเราแต่ว่าอยากมาลองดูซีรีส์ก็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 ชอบอะไรเงี้ยหรือแบบแฟนๆที่ติดตามเรามานานก็เขาเรียกว่าอะไรเขาก็
ก็มีใช่ครับ
happy ที่ได้ดูซีรีส์ที่รอมานานรอมานานมากรอมาประมาณปีกว่าปะ
จริงครับ หลายหลายปี
ไม่ไม่หมายถึงว่าซีรีส์ที่ตอนแรกตั้งแต่ประกาศอะก็น่าจะประมาณปีเออประมาณปีหนึ่งใช่
เป็นปีใช่
แล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้ว่า feedback จะเป็นไงแต่พอสักพักหนึ่งพอมันเริ่มติดเทรนด์เริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีครับว่าแบบมีมีคนแบบติดตามผลงานแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรมามาดูมาแล้วก็แบบมาให้มาแสดงความคิดเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบ
ก็ดีใจครับ ครับ เรามาคุยกันมาจอยกันอะไรเงี้ยใช่
community มันดูสนุกมันดูมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีครับเพราะว่าพอนั่งดูทุกคนรอบข้างก็คือนั่งไถ
ก็นั่งไปพร้อมๆกันดูเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าจอยไปพร้อมๆกันดูทั้งพอตอนเบรกก็มานั่งดูนั่งลงอะไรกันอะไรเงี้ยน่ารัก
นั่งนั่งดูตลอดเวลา ใช่ก็จะดูบางคอมเมนต์
ไม่ได้มี moment อย่างนี้มานานแล้วอะไรเงี้ย
บางคอมเมนต์ก็จะมีแบบขำๆแบบแซวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตลกดีครับ
ใช่
มันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบว่ามันคิดในใจอะไรพวกนี้เยอะจินตนาการเยอะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆมันเป็นเรื่องปกติแหละเพราะทุกคนมันมีคิดในใจอยู่แล้วถูกป่ะแต่แค่ตัวละครหลักเขาสามารถ
อ่านใจได
ได้ยินความคิดใน้ใจได้อะไรเงี้ย
ได้ยินจากการสัมผัสตัวก็เราโดนตัวใครเราก็สามารถแบบได้ยินเสียงของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
จริงจริงๆแล้วเรามีเคยแบบไปดูของเวอร์ชัน
มันเคยได้ยินความคิดในใจใครเหรอครับ
ก็ได้ก็ได้
ไม่
เคยไหม
ของญี่ปุ่นมีดูก็มีดูแบบผ่านๆครับไม่ได้ดูอะไรเยอะมากเพราะว่ากลัวจะแบบไปติด character กลัวอะไรเขามาอะไรเงี้ยครับแค่ดูแบบเหมือนเนื้อเรื่องว่าเขาประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
แล้วตรงนี้คือเราก็คือวาง character เราเองใช่ไหมว่าแบบเราอยากให้เป็นแบบนี้นะจากบทใช่ไหม
มันเราไม่ได้ว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นเราร่วมเขาเรียกว่าร่วม
จริงๆมันมัน
พูดคุยกับอ่าผู้กำกับด้วยครูสอนอะไรอย่างงี้ด้วย
create character ใช่ไหม
เพราะเราเรา develop มาจากตัวมังงะอะครับของทางญี่ปุ่นฉะนั้นก็
ใช่
อ่า
มันจะมี character ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่า character แต่ละแต่ละตัวเป็นยังไงแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เราแค่เอามาแบบ adapt ให้มันเข้ากับของคนไทยอย่างเงี้ยครับแบบให้เข้ากับบริบทไทย
แล้วก็แบบอะไรให้เข้ากับในชีวิตจริงด้วยเพราะว่าชีวิตจริงกับมังงะมันก็มันก็อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ใช
มันเหมือน feel แบบ
่
adapt มาสองต่อครับ adapt ให้จากจากมังงะมาเป็นซีรีส์แล้วก็จากมังงะให้มันดูมีความเป็นในชีวิตจริงได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จากเอ่อพอบริบทญี่ปุ่นเป็นไทยด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ความญี่ปุ่นให้เป็นความเป็นไทยด้วยครับ
เราแบบว่าเคยคิดไหมว่าเฮ้ยเราอยากจะมีพลังแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะดูวุ่นวายยังไง
ไม่เลยอ่ะไม่ รู้สึกว่าถ้ามีชีวิตลำบากขึ้นเยอะปกติเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว
เพราะความคิดในหัวเราก็เยอะแหละ
คิดมากจาก จากเออแล้วยิ่งถ้าสมมติได้ยินเข้าไปอีกอ่ะ เสียชีวิตก่อนวัยควรผมว่าก็คือคงแบบสมองเส้นเลือดสมองแตกตาย
เราไม่อยากรู้หรอว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเคยอยากไหม
แค่เรายังไม่ทันรู้อ่ะเราก็คิดเองไปแล้วคนอื่นเขาคิดยังไงเฮ้ยถ้ารู้อีกเออแต่ถ้ารู้อีกอาจจะไม่เหนื่อยเนอะเพราะว่าก็จะได้ไม่ต้องไปเดาเองแต่ไม่เอาหรอกเราผมว่าผมคงเครียดอ่ะ
ใช่ไม่ต้องเดา อ่า
ผมว่าทุกทุกผมว่าทุกวันนี้ทุกอย่างมันจัดสรรมาลงตัวแล้วครับก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าครับใช่แต่ว่าใครจะมีพลังพิเศษก็แปลว่าคนนั้นมันต้องต้องได้รับอะไร
ครับผม
ก็คืออ่า
บางอย่างใช่ครับ
จะตัดมาเรียบร้อย
พอดูแล้วเราเริ่มรู้สึกสนุกเราเคยแบบเฮ้ยอยากมีพลังวิเศษอะไรบ้างไหม
ใช่
อื
เอ่อ
ม ก็อาจจะอยากมีเวลาที่เราแบบเหมือนสมมติเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเช่นแบบไปงานไม่ทันหรืออะไรก็อยากแบบเออถ้า warp ได้ก็คงดีนะหรือว่า
อ่า
ใช
อยากมีพลังพิเศษอยากอ่ยากแบบเออสะกดจิตตัวเองให้หลับไปได้คือเราหลับยากอย่างเงี้ยเออถ้ามีพลังพิเศษเราจะอยากมีในเวลาสภาวะที่เราแบบมันแบบเขาเรียกว่าชีวิตมันคับขันนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่ะงั้นถามถึงใกล้แล้วเนาะสตาร์ลิมปิก
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะนักกีฬา
ก็ซาลิมปิกก็จะมีกีฬาที่แข่งกันก็มีฟุตบอลแล้วก็มีบาสเกตบอลแล้วก็แบดมินตันเป็นฟุตซอลใช่ไหมครับฟุตซอลแบดมินตันแล้วก็บาสเกตบอลสามอย่างแล้วก็มีโชว์แบบจาก
เป็นฟุตซอลฟุตซอล จากศิลปินของจี
ศิลปิน
เอ็ม ที วี ก็แบบมีทั้งศิลปินแบบอ่าของจาก ไลเซอร์ ก็มาแล้วก็พวกเราด้วยก็จะมีโชว์ด้วยครับผม
ใช่ครับวันที่ยี่สิบสามธันวาคมครับ
เอ้ยพวกเรามีโชว์ใช่ปะ
มีมีมี
เออใช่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 
มีมีเราเป็นศิลปินท่านหนึ่งเหมือนกัน
ก็
อืม ก็มันจะมีแบดมินตันใช่ไหมครับมีบา
ได้ซ้อมได้ซ้อม แบดมินตันแบดมินตันใช่เราไปซ้อมมา
บาสเกตบอลแล้วก็มีฟุตซอล
ใช่
แล้ว
ซ้อมมาแล้ว
ใช่ก็
เราไปซ้อม
ผมลงบาสเกตบอลไปครับแต่ว่าซ้อมแบดมินตันเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ามาซ้อมแบด แล้วก็ขา
ขาเจ็บด้วยซ้อมแบดจนขาเจ็บด้วย
ความจริงไปเตะฟุตซอลครับ
อันนี้ที่ที่มาของขาเจ็บ
อะไรนะครับ
เออเราจริงจังกันไหนมากัน
วันนี้ดีใจที่ได้มามอบรางวัลให้ให้เจมีไนน์ มั่นใจทั้งสองอัน มั่นใจทั้งสองอันเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องไม่มั่นใจครับอ่าไม่เพราะว่ายิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งได้เห็นว่าอะไรเราเรารู้มาแล้วแต่ยังบอกไม่ได้นะว่า feel stage เป็นยังไงอะไรเงี้ยมันยิ่งดูน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันจะต้องออกมาอลังการแน่นอนใช่
ใช่ครับ
แต่เราเข้าขากับมาร์คแล้วใช่ไหมคะแบบ
ก็
ยังครับยัง
เข้าแล้ว
อยาก
เราจะเราจะเข้าขาได้วันไหน
คิดว่าจะน่าจะพึ่งพาเขาอย่างเดียว
ช่วงปีใหม่
เลยแล้ว
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าที่ที่คุยกันที่เพิ่งอย่างที่มาอัปเดตมาตอนแรกคือ นัดซ้อมกันหลังจากวันที่ที่แข่งรอบแรกไม่ได้เลยแล้วสุดท้ายนัดได้แล้วคือพรุ่งนี้ ตอนกลางคืนแต่สรุปก็คือผมกำลังจะ cancel เพราะว่าอีกวันหนึ่งอ่ะวันที่สิบห้าคือต้อง อ่าบินตอน กี่โมงนะ
ตอนไม่รู้แต่พี่ก็ทำมืออย่างนี้
อ๋อมีงานอ่ะแต่ว่ามีงานอ่ะมีงาน
อ๋อมีงานตอนตีน่าจะประมาณตีห้าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวก็จะไลน์ไปเทมายังไม่ได้ไลน์เลยครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะจะอัปเดต
อันนี้ฝากบอกมาร์คเลยไหมคะ ฝากบอกมาทางนี้เลยก็ได้ค่ะ
อ๋อขี้ขี้เกียจไลน์กันเดี๋ยวฝากพี่ๆสื่อมวลชนฝากบอกมาพาคินเลยว่าพรุ่งนี้
เอาโอเคฝากทางนี้เลยก็ได้ค่ะ
ช่วยช่วยช่วยแท็กให้ด้วยแล้วกัน
ขอเท
อ่าโอเคว่าแบบ
ใช่ใช่สื่อมวลชนช่วยแท็ก
อ่า
เตจะเทแล้วนะครับอย่างนี้
ครับผม
โอเค ได้ค่ะทางงานเรียบร้อยแล้วเอาละ
อ่ะเดี๋ยวฝาก แสดงความยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลหน่อย
เออฝากเออแสดงความยินดีกับคนด้วย
ครับผมก็
เออใครดี
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในงานที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับก็ขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนอย่างนี้ต่อไปแล้วก็เป็นสิ่งอ่าเป็นเรื่องดีๆในใน
ครับ ใช่
ในชีวิตของทุกๆคนต่อ
ก็ ถือว่าคนคนที่ได้รับรางวัลก็ถือว่า
จริงๆมันถือว่าเป็นเรื่องดีในชีวิตของใครต่อไปไง
เขาเรียกว่าทำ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 ผลงานทำอะไรได้ดีมาอะไรอย่างงี้ใช่ก็ได้รับรางวัลไปก็สมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณงามความดีใช้คำนี้ป่ะ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวขอ insert ก่อนค่ะขอ insert ก่อน insert ก่อน insert ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวนะ insert ค่ะภาพนิ่งก่อนไหม กล้องนี้นะ อ่ะโอเคภาพนิ่งก่อนนะ
ไปมารอ